นะครับ
พี่ให้ครีมแม่ไปเลยนะ ให้แล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วครับ
สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพิษณุโลก
นี่ เดี๋ยวเราก็ตามไปพรุ่งนี้นะฮะ
ไวจังเลย
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ไวจังเลย
วันนี้เรามาส่งพ่อปอกับแม่ออฟนะฮะ
หัดเปิดอ่ะ
มาส่งพ่อเปากับแม่ออฟนะฮะ
เฮ้ย
กระเป๋า
มีน้ำด้วยนี่ไงน้ำ ใส่อะไรนะพันข้าวพันอ้อยพันมัน
เออ
มันทั้งนั้นไม่มี
แม่นกจะไปกกอกแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
โอ้พี่สาวจะไปด้วยนะนี่ คนละใบ
โอ้
แม่นกจะเดินทาง
แม่นกมาส่ง
ไม่แม่นกจะเดินทางเองหรือเปล่าไม่รู้
แม่นก แม่นกจะไปกกอก
บ้านไร่
บ้านไร่ภูหลวง สะพายกระเป๋าไปแล้วแม่นก คิดถึงกกอกแล้ว
ของบริษัทอะไรนะ จะไปนั่งตรงนั้นที่สอง
สาม
ที่สอง
ที่สาม
ที่สองมั้งดูสิ เถียงกันแล้วตอนนี้
สาม
วันนี้เรามาส่งพ่อเปาแม่ออฟนะฮะ กำลังหาชานชาลาอยู่ว่าชานชาลาที่เท่าไหร่ ดูยังไงพ่อเปาชานชาลาอยู่ตรงไหน อ๋อนั่นหก ห้าสี่สามสองโอ้นะ อันนี้ สอง เนี่ย มีสองมีหนึ่ง สอง มีสาม สมบัติทัวร์อ๋อ ฮ่า จะได้เวลา
เร็วจังเลย
ลากันจริงๆแล้ว
ไม่เดี๋ยวเมษาแม่พ่อเปามาขุดมัน
อืม
มัน
พ่อปอจะมาขุดมันที่นี่
จะมากางเต็นท์ขุดมันกัน
จะมาขุดมันเมษา
จองไว้เรียบร้อย
จองไว้เรียบร้อย
เราก็มาชิมไง
เออ
เรามาเป็นกำลังใจ
<laughs>
มาชิมเหรอ
มาชิมมัน
ยังเหลืออีกอยู่นะหนึ่งหม้อ
มันเป็นไฟรายใช่ไหม
มันเป็นไฟ
โอเคครับ พ่อเป่ามีอะไรจะพูดไหมที่จะกลับ
มีอะไรจะบอกกันเหรอคะ
ขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อุปการะนะครับครอบครัวของ พวกเรานะครับครอบครัวแม่ออฟพ่อนิ่ม ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เป็นพระคุณ อย่างสูงนะครับของครอบครัวเรานะครับชาตินี้ก็ตอบแทนพระคุณแน่นอนนะครับก็กราบขอบพระคุณ ทั้งพี่สาวและก็พี่ชาย
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ทั้งพี่ทิพย์
ครับ
ทิพย์ เหน่งกับเมเดย์ด้วย
ครับผม
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
จะรักกันตลอดไป
<laughs>
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง ประกอบอาชีพ ให้สุจริต
ครับ
นะคะแล้วก็ให้มีจิตใจที่ แจ่มใส ให้มีสติให้มีปัญญานะคะ แล้วก็ให้มีความเมตตาสูงสุดนะคะ
ครับ
ค่ะขอให้สำเร็จทุกอย่างค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
กอดพี่สาว
กอดกอดไม่เอาอีกรอบครับ
ไม่ก็ดีครับ
เจริญรุ่งเรือง
ก็เดี๋ยวพ่อเปาจะกรอกไปสมัครงานต่อ
ครับ อืม
ไปรดน้ำต้นไม้
มาแวะจอดระหว่างทางนะตอนแรกแม่นกว่าจะพามากินกาแฟ ร้านนี้นะฮะ
ค่ะ ลิ้นคอฟฟี่เขาปิดทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
โอ้เสียดายจัง
เสียดาย
นี่ร้านว่อง
อ่าอันนี้ก็เลย
อันนี้ร้าน
ว่องริมหน้า
หว่องริมหน้า
อันนี้น้ำจิ้มเหรอครับนี่แม่นก
น้ำจิ้มอันนี้ลุงเหน่งปี๊บของญี่ปุ่นค่ะ
โอ้
ว่าเอาทำไมปี๊บสวยจังเลยเขาบอกว่าของญี่ปุ่น
ครับ
<laughs>
น้ำจิ้ม
ค่ะ
มีหลายหลายแบบเนาะ
ค่ะน้ำ
รสชาติไม่เหมือนใคร
ค่ะ
รสชาติไม่เหมือนใครด้วย
อ่าต้องบอกอย่างงี้
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
เดี๋ยวเย็นนี้จะลอง
ค่ะมีน้ำจิ้มหลายรส
ดูนะฮะ
ค่ะ
อ่า
นี่
มีแจ่วแห้งด้วย
มันมันเป็นน้ำพริกเผา
ค่ะ น้ำพริกเผาค่ะแจ่วน้ำพริกเผา
อ๋อ อันนี้น้ำจิ้มอืมข้น
อันนี้ก็เราไปกินกับน้ำปลาหวานสะเดาได้
นี่ผมมีสะเดาให้
<laughs>
ค่ะมีสะเดาให้ด้วย
มีสลัดให้ด้วย
เอ๊
โอ้โห
ะ เมื่อกี้เราไม่ได้เก็บมาจากต้นเรานะ
<laughs>
มีให้มีให้ทั้งปีครับ
ไปสวนมาไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ไม่ได้ตั้งใจซื้อปลาเลยเนี่ย
ใช่เราจะได้กินเราจะได้กินไม่เมื่อกี้
จะได้กินปลาพอดีก็ย่างพอดี
เราเราไปเห็นสะเดาเราเรานึกถึงน่าจะน่าจะทำน้ำปลาหวานสะเดาพริกย่างปลาย่างเนาะ <laughs> มาถึงตรงนี้
นี่น้ำจิ้มก็มีพร้อมเลยเนี่ย
พอดีเลย
นึกภายในสิบนาทีเราได้กินไป
ปลาอะไรครับแม่นกเนี่ย
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนนา
ช่อนนะ
ไม่ไม่มันเป็นปลา
จริง
เราเผาสี่ตัวเลยหมดสี่ตัวเลย
ปลาเลี้ยง
เหมาเลย
ไม่คือ
พี่นงน้อยเหมาหมดเลย
ไม่ก็เผาไปเรื่อยๆหมดก็ทำใหม่
อ๋อ
ผมมีปลาขังอยู่
อ๋อค่ะ
อืมเผาไปเรื่อย
แต่เขาจะเผาเรื่อยๆเขาไม่ไม่ไม่ย่างเยอะ
ไม่ให้เหลือ
ไม่ให้เหลือ
ๆไม่ให้เหลือไม่ให้เหลือ
ให้ได้ทานสดๆทุกวัน
ถ้าเหลือแล้วมันก็
วันต่อวันน่ะอ่า
เหลือไม่อร่อยใช่ไหมคะเนื้อเขา
ถ้าเหลือแล้วมันก็ เหลือไม่ไม่อร่อยใช้ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าค้างคืนใช้ไม่ได้เลย
มันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากขาย
รสชาติมัน
มันก็มันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่แต่มันมันก็
อืม
ครับ
ดูยังไม่สุก
มันก็จะใหม่
ถุงหนึ่งใส่ไปสองตัว แล้วก็อันนั้นของตัวหนึ่งของพี่โดม
ยังนะฮะ ปลาเผาที่นี่ หรือว่าสูตรของเฉพาะที่ร้านเนาะ
มีน้ำจิ้มสามอย่าง
สะเดา มะเขือ
มะเขือยาว
มะเขือยาว
ที่แบบเนี้ย
นี่ค่ะ นี่เลย
อ๋อตามนี้
ค่ะ
ปลาหวานหว่องริมน่าน
ใช่ค่ะ
อืม
มีทุกอย่าง
มิเกล ไปอยู่พิษณุโลกไหมลูก ถ้าไปยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
อ่ะยกขา
ยกขาเฉย ถ้าไปยกมือ ถ้าไปน่ะให้ยกมือขึ้น ไปไหม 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 เอ้ย
ยิ้มหวานให้ด้วย
เอียงนี่เอียงนี่
มาถามใหม่
มิเกลอ้าวครั้งที่สามไปอยู่พิษณุโลกไหมลูก ไปเที่ยวไหมไปอยู่นู่นไหม ถ้าไปให้ยกมือขึ้น
เฮ้ยเห็นแม่แล้ว
ไปให้ยกมือขึ้น
เห็นแม่แล้ว
ยกมือ ถ้าจะไปนะ ไปไหม
มาถามใหม่รอบที่สาม
ลอง
ฮะ
อ้าว
อะไรนะคะ
ไปเหรอ มิเกล
ไปไหมคะ
จะไปอยู่พิษณุโลกไหมลูก ถ้าไปให้ยกมือขึ้น ถ้าไปยกมือขึ้น โอ้เอาจะกิ้งแล้วจะกิ้งแล้วไปไหมครับ ไปไหมครับโอ้ยกเท้า ไปไหมครับ นี่หนึ่ง อ๋อขาดสองนาทีเหรอ